สวัสดีครับ เปิดภาพสนามชาติชายเฮาสังเวียนเหย้าของสาวไทยในศึกวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม และเป็นสนามที่ทีมชาติไทยชุดเจ็ดเซียนคว้าแชมป์ได้นั่นเองครับ อย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่าในปีนี้ประเทศไทยได้เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลรายการยิ่งใหญ่ที่สุดในเอเชีย อย่างวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม หรือ Asia Women Volleyball Championship สองพันยี่สิบสาม นั่นเองนะครับ ระหว่างวันที่ สามสิบ สิงหาคม ถึง หก กันยายนนี้ที่สนามชาติชายเฮาและ เอ็ม ซี ซี เฮาเดอะมอลล์โคราชนั่นเอง วันนี้ก็จะขอนำท่านผู้ชมไปชมภาพล่าสุดของสนามชาติชายเฮาสังเวียนเหย้าของนักตบลูกยางสาวไทยในรอบแบ่งกลุ่มนะครับ สนามชาติชายเฮาหรือชื่อเต็มก็คือโคราชชาติชายเฮานั่นเอง เป็นส่วนหนึ่งของสนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา ตั้งอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมา มีความจุที่ ห้าพัน ที่นั่งนะครับ นอกจากนี้แล้วความสำคัญอีกหนึ่งจุดนั้นก็คือ สนามแห่งนี้คือสนามที่วอลเลย์บอลหญิงไทยชุดเจ็ดเซียน เคยคว้าแชมป์เอเชียได้เมื่อปี สองพันสิบสาม นั่นเอง และเป็นหนสุดท้ายที่ลูกยางสาวไทยได้เถลิงเป็นเจ้าเอเชียนะครับโดยที่ตบสาวแดนมังกรวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติจีน กวาดแชมป์นี้ไปทั้งสิ้น สิบสาม ครั้งยืนหนึ่งในรายการนี้นะครับ การที่ตบสาวแดนปลาดิบวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติญี่ปุ่นอยู่ที่สองด้วยการคว้าแชมป์นี้ไปห้าสมัย ส่วนตบลูกยางสาววอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยของเราได้แชมป์สองสมัยนะครับ คือในปี สองพันเก้า และปี สองพันสิบสาม โดยถ้านับจากครั้งล่าสุดถือว่าไทยเรายังไม่ได้ลิ้มรสชาติแห่งแชมป์เป็นระยะเวลา สิบ ปีเข้าไปแล้วนะครับ และครั้งสุดท้ายนั้นก็คือที่เจ็ดเซียนได้แชมป์มานั่นเองล่ะครับ ส่วนโปรแกรมการแข่งขันของวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยของเราในรายการนี้วันที่ สามสิบ สิงหาคม เวลา สิบแปด นาฬิกาทีมชาติไทยพบทีมชาติออสเตรเลีย วันที่ หนึ่ง กันยายน เวลา สิบแปด นาฬิกาทีมชาติไทยพบทีมชาติมองโกเลียนะครับ ส่วนตารางการแข่งขันอื่นๆก็ต้องมาคอยติดตามกันต่อไปนะครับ ในครั้งนี้เราก็ต้องมาเอาใจช่วยนักตบลูกยางสาวไทยของเรานะครับ ให้ทำคะแนนได้ดีที่สุดและทำผลงานออกมาได้ดีนะครับ ถึงแม้ว่าจะได้แชมป์หรือไม่นั้น ก็ขอแค่ทำให้อันดับดีที่สุดเท่านั้นเองก็พอแล้วนะครับ ก็ฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อที่ว่าจะไม่ได้พลาดคลิปดีๆต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ